ทำอะไร
ปลูกผักปังจ้ะ
ปลูกผักปัง ไม่เอาตรงนี้หรอก
ก็ที่ไหนนะ
ก็เดี๋ยวต้องทำค้างบวบมานี่ ขยับ อ๋อ มันต้องขึ้นค้างเหมือนกัน งั้นปลูกตรงหัวมุมเนี่ย ปลูกตรงหัวมุมเนี่ย เดี๋ยวจะใส่เสา
สามต้นเลยนะปลูกติดกัน
อืม
อืม
ก็ขยับขยับหน่อย
ผัก
ไม่ต้องติดกันหนึ่งสองสามหน่อย
อ๋อจ้ะ
ขุดลึกลงไปอีกนิดเดียว มีหิน
เห็น
โอ้ เอาหินออกก่อน
ไม่มีไปไหนก้อนใหญ่นี่ดีกว่า
โอ้ เจอหินอีกแล้ว แข็งแข็งอ่ะ ใช่หินหิน
มีนิดนึงมีที่ที่ไม่มีหินเนี่ย
ใบมันเหลืองหมดแล้วมันจะรอดหรือเปล่า
Not.